อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันบ้างไปรับชมกัน กองทัพเรือเอาจริงแล้ว ถล่ม BHQ กระจุย F-16 บินขึ้นไปถล่มที่จังหวัดตราด กลับฐานอย่างปลอดภัย ปล่อยเปรตตระอุ การทูตไม่เป็นผล เขมรจับคนไทยเป็นตัวประกัน งานนี้ผิดกฎบัตรประชาชาติ เรื่องต้องถึง ยู เอ็น รายงานจากศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่สอง ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถล่มรถถังพังไปแล้ว หก คัน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง คัน เขมรตายไปแล้ว หนึ่งร้อยสอง คน รายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกัน ท่านผู้ชมครับ ก่อนจะไปฟังเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับ มาอัปเดตกันทีๆนะครับ ในช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ยังคงยิงกันอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมครับ ไปดูผลงานของกองทัพเรือกันหน่อยนะครับ ยืนยันมาแล้วว่าทำลายที่มั่น BHQ ของกัมพูชากระจุย ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ชมครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือกล่าวถึงกรณีเมื่อวานนี้นะครับ ในวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ตรวจพบนะครับ คนที่ต้องสงสัยอยู่บริเวณชายแดนจังหวัดตราดท่านผู้ชมครับ ที่คาดว่าจะเป็นหน่วยกองบัญชาการองครักษ์พิทักษ์คุนเซน หรือว่า BHQ นะครับ หรือหน่วยงานทหารรักษาความปลอดภัยระดับสูงติดอาวุธหนักมาท่านผู้ชมครับ สังกัดของกองทัพกัมพูชา เข้ามาในพื้นที่อาคารต้องสงสัย ตามรายงานจากข้อมูลเนี่ยนะครับ พบว่าชายฉกรรจ์แต่งตัวเป็นพลเรือนที่มาโดยรถตู้ สี่ถึงห้า คน เข้ามาในพื้นที่และเข้าไปยังตัวอาคารต้องสงสัย ตามที่ข้าชี้แจงไปเมื่อ สองสาม วันก่อน ในเรื่องของการดัดแปลงอาคารที่ตั้ง เพื่อใช้เป็นที่ตั้งทางทหาร และมีการระดมสัมภาระกำลัง ซึ่งเป็นหลักฐานที่เราเองยืนยันว่าตรวจพบกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวในกลุ่มอาคารที่ฝั่งกัมพูชา จากโดรนตรวจการในเวลากลางคืน ทั้งนี้เพื่อเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เราดำเนินการต่อกลุ่มอาคารเป้าหมายต่างๆ เป็นการทำลายที่มั่นทางทหารของฝ่ายกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามนะครับ ก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกองทัพเรือก็ถล่ม BHQ กระจุยไปแล้วเรียบร้อย ไปดูอีกหนึ่งข่าวที่มีความน่ากังวลอย่างยิ่ง โดยเฉพาะประชาชนชาวไทยนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่อยู่ทั้งฝั่งของปอยเปต ล่าสุดนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่ามีการจับคนไทยเอาไว้ที่ปอยเปตท่านผู้ชมครับสำหรับทหารเขมรนะฮะท่านผู้ชม นี่มันไม่ใช่ทหารและมันเป็นกลุ่มกองโจรเรียกค่าไถ่และอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะฮะมันไม่ยอมปล่อยมานะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นตอนกลางวันท่านผู้ชมครับ มีการเจรจานะครับว่าให้ปล่อยตัวคนไทยเนี่ยกลับมานะฮะท่านผู้ชม ล่าสุดนี้ท่านผู้ชมครับ เพจของกองทัพภาคที่หนึ่งออกมาโพสต์นะครับ บอกว่าการทูตปอยเปตไม่ได้ผล กัมพูชาเมินไม่ปล่อยคนไทยกลับบ้าน ประนามกัมพูชาไม่มีมนุษยธรรม ใช้พลเรือนบริสุทธิ์เป็นข้อต่อรอง นั่นคือพื้นที่การสู้รบ ความปลอดภัยของประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญ ท่านผู้ชมครับ มันไม่ยอมปล่อยให้คนไทยออกจากปอยเปต มีหน้าล่ะ โดรนบินอยู่หลายรอบนะครับ ทำอะไรไม่ได้ท่านผู้ชมครับ เพราะมันล็อกคอ นะฮะประชาชนไทยเป็นตัวประกันท่านผู้ชมครับไม่ให้ถล่มบ่อนคาสิโนปอยเปตนั่นเอง อือหือนะฮะท่านผู้ชมชั่วจริงๆไอ้พวกนี้ท่านผู้ชมคือจะยกเคสแบบนี้มาเทียบกับเฉลยศึกสิบแปดคนไม่ได้นะครับ ไอ้ที่เราจับเฉลยศึกนี่คือทหารที่มันยิงใส่ทหารไทยของเรานะและอยู่ในพื้นที่การสู้รบ สำหรับเฉลยศึกที่เราล็อกตัวไว้ไม่ปล่อยไปเนี่ยการที่เขมรทำแบบนี้กับประชาชนบริสุทธิ์เนี่ย หน่วยงาน ยู เอ็น ต้องเรียกลงไปดูด่วนครับ เพราะว่ามันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือผู้บริสุทธิ์พลเรือนมันไม่ใช่ทหารนะครับผิดกฎบัตรสหประชาชาติอย่างยิ่งนะครับ ทุกข้อด้วยที่เขมรกำลังทำอยู่ในตอนนี้ ยู เอ็น เมื่อกี้มึงยังมาเตือนไทยยิงเขาพระวิหารอยู่เลยยูเนสโกอ่ะ ครั้งนี้เองเนี่ย ยู เอ็น เอส ซี อยู่ไหนครับเนี่ย มันต้องถึง ยู เอ็น ครับท่านผู้ชมเรื่องนี้อ่ะรู้กันก็ข่าวนี้แหละว่า ยู เอ็น เนี่ยอยู่ฝั่งไหนละฮะท่านผู้ชม เหลือจะเชื่อฮะท่านผู้ชมครับกับคิดของเขมรไม่ใช่ทหารแล้วครับนี่มัน ซ่องโจรฮะไอ้พวกนี้ท่านผู้ชมครับจับตัวเรียกค่าไถ่ชัดๆเลยแบบนี้นะฮะโอ้โหอ่ะ นะฮะทางภาครัฐจะแก้ไขกันยังไงละทีนี้มันไม่ปล่อยตัวคนไทยกลับมาเนี่ยทีเนี้ยท่านผู้ชมครับ เรื่องราวต่อมาครับไปดูผลงานของ F-16 กันหน่อยนะครับที่บินไปทิ้งไข่ที่จังหวัดตราดท่านผู้ชมครับ ไหนอ่ะ ขึ้นแล้วอ่ะของนัด มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ย นู่นน่ะขวัญโอ้ยแน่นอนนะไปต้องวิ่งเข้าใต้สะพานกัน เมื่อช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีท่านผู้ชมครับเครื่องบินรบ F-16 ของเรานะครับของกองทัพอากาศปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งไข่นะครับจำนวนสองใบต่อตำแหน่งทางทหารของกัมพูชาในเขตคาสิโนบ้านสามหลังนะครับในแนวรบจังหวัดตราดปฏิบัติการสำเร็จเรียบร้อยลุล่วงนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็บินกลับฐานอย่างปลอดภัยก็ต้องบอกว่าเขมรเนี่ยร้องเลยครับไม่มีอะไรจะป้องกันได้ท่านผู้ชมครับถ้า เอ็ม สิบหก กิปเพนบินขึ้นเนี่ยขนลุกขนพองเลยครับสำหรับทางฝั่งของเขมร แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกกล่าวไปใน อี พี ก่อนสื่อนอกออกมาพูดถึงการปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทยเนี่ยยังชื่นชมเลยนะครับสำหรับสื่อจากโปแลนด์ว่ากองทัพอากาศไทยเนี่ยนะครับทำตามกฎหมายระหว่างประเทศนะครับไม่ได้ผิดกฎอย่างที่เขมรเนี่ยได้กล่าวอ้างนะฮะท่านผู้ชมครับ ซึ่งนะครับเครื่องบินเนี่ยมันก็เหมือนกับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละท่านผู้ชมครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ยิงสนับสนุนระยะไกลเขาคิดเหมือนกันถ้าเป็นกฎการประทะเนี่ยท่านผู้ชมครับเครื่องบินกิปเพน F-16 อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะฮะถ้าเกิดว่าเขมรนะครับรองในเยอะก็ไปติดปีกให้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซะให้มันบินได้นะครับเออมันจะได้เท่าเทียมกันก็ประเทศคุณนะครับไม่มีกำลังซื้อไม่มีกำลังที่จะพัฒนาต่อในด้านของกองทัพอากาศเราก็ไม่ได้ผิดนี่นะครับเราเป็นประเทศที่เจริญกว่าถูกปะนะครับเราใช้เครื่องบินกิปเพนเราใช้เครื่องบิน F-16 เราก็ทำงานเหมือนกับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันคุณเอาไว้ใช้ยิงสนับสนุนนะครับในแดนหลังเราก็ใช้เหมือนกันนะครับแต่เราเนี่ยเอาไว้ใช้จัดการ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อีกทีก็มึงทำผิดกฎเล็งกระบอกปืนมาใส่ประชาชนไทยโรงพยาบาลไทยโรงเรียนผู้บริสุทธิ์ เราก็ต้องจัดการแบบนี้ อันเนี้ยว่ากันไม่ได้ เราก็ทำตามกฎบัตรสหประชาชาติไม่ผิดกฎแต่อย่างใด ท่านผู้ชมครับ เขมรมันก็ร้องไป เพราะว่ามันเสียเปรียบไง มันถึงฟ้องนั่นฟ้องนี่เกี่ยวกับกองทัพอากาศไทยของเรานะฮะท่านผู้ชม อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าประชาชนยังไม่รู้นะครับ ให้มันร้องไปท่านผู้ชมครับ เออ ถ้ามันไม่มีปัญญาซื้อเครื่องบินใช้ก็ต้องบอกว่ามึงก็ต้องเจอแบบนี้ ไปดูรายงานจากศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่สองกันหน่อยท่านผู้ชมครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง ขอชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคง ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาดังนี้ ตามที่เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัมพูชาได้ทำการยิงใส่ชุดลาดตระเวนของทหารไทยในพื้นที่ภูผาเหล็ก อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเหตุให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสองนาย และได้เริ่มเปิดฉากการยิงด้วยปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง เข้ามาในยังพื้นที่ดินแดนไทยตลอดแนวชายแดน ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ทำให้บ้านเรือนของประชาชน พื้นที่การเกษตร และสถานพยาบาลในพื้นที่ได้รับความเสียหายอย่างมาก ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง ได้เร่งอพยพประชาชนเข้าพื้นที่ปลอดภัย ณ ศูนย์พักพิงประจำจังหวัดที่ได้จัดเตรียมไว้ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หลังจากนั้น ฝ่ายเราจึงได้ทำการยิงโต้ตอบตามกฎการใช้กำลังอย่างได้สัดส่วน ไปยังพื้นที่ที่เกิดภัยคุกคาม ด้วยอาวุธวิถีตรงและวิถีโค้งต่อฝ่ายกัมพูชา เพื่อสกัดกั้น ยับยั้ง และทำอันตรายที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนในพื้นที่ อันประกอบด้วยพื้นที่สี่จังหวัดชายแดน สิบสาม แนวรบดังนี้ ด้านจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนสองแนวรบหลัก ได้แก่พื้นที่ช่องบก พื้นที่ช่องอานม้า ด้านจังหวัดศรีสะเกษจำนวนห้าแนวรบหลัก ได้แก่พื้นที่สำแต่ ดนตวน ภูผี สัตตโสม พนมประสิทธิโส ช่องตาเท่า ผามอยแดง และห้วยตามาเลีย ปูมะเขือ ช่องดนเอา ผานยาว ผานหินแปดก้อน และช่องสงำ ด้านจังหวัดสุรินทร์จำนวนห้าแนวรบหลัก ได้แก่ช่องจอม ช่องเป๋อ ช่องระยี พื้นที่คนา พื้นที่ตาควาย พื้นที่ช่องกลาง พื้นที่ตาหลวงทม ด้านจังหวัดบุรีรัมย์จำนวนหนึ่งแนวรบหลัก ช่องสายตะกู ผลการปฏิบัติที่สำคัญในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่องอานม้าเข้าควบคุมพื้นที่ได้บางส่วน เข้าทำลายฐานปฏิบัติการข้าศึกบริเวณพื้นที่สำแต่ พื้นที่ช่องระยี ช่องเป๋อ เข้ายึดพื้นที่คืนจนถึงเส้นปฏิบัติการ แต่ยังถูกต่อต้านเป็นระยะ พื้นที่คนา เข้ายึดแล้วสองที่หมาย ปัจจุบันถูกตีโต้ตอบจากฝ่ายตรงข้าม พื้นที่ตาควาย ยิงทำลายฐานทหารรอบปราสาทและเนิน สามห้าศูนย์ แต่ยังเข้าควบคุมไม่ได้ เนื่องจากถูกต่อต้านอย่างหนักจากอาวุธยิงสนับสนุน โดรนและกับระเบิดฝ่ายกัมพูชาอย่างหนาแน่น จากการปฏิบัติของฝ่ายเราตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา คาดว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิต หนึ่งร้อยสอง นาย ทำลายรถถัง T-55 จำนวน หก คัน ในพื้นที่พนมประสิทธิโส ทำลายจรวดหลายลำกล้องจำนวนหนึ่งคัน ทำลายระบบโดรนจำนวน หกสิบสี่ ลำ ทำลายแอนตี้โดรนหนึ่งระบบในพื้นที่ห้วยตามาเลีย การอพยพประชาชน ปัจจุบันในพื้นที่ ห้า จังหวัด ได้เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง ประชาชน สองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่ คน จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งแสนหกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คน จังหวัดสุรินทร์ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบ คน จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน และจังหวัดนครราชสีมาจำนวน สามร้อยสามสิบสาม คน ยอดอพยพประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง จุด ประชาชนจำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน จังหวัดศรีสะเกษ เก้าสิบเอ็ด คน จังหวัดสุรินทร์ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง คน และจังหวัดบุรีรัมย์ หกร้อยยี่สิบเอ็ด คน กองทัพภาคที่สอง จะดำเนินการทุกมาตรการเพื่อความมั่นคงปลอดภัย และรักษาอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกำลัง นี้เป็นรายงานของศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่สองนะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ เป็นที่จับสังเกตก็คือผลงานในวันนี้นะครับ ก็คือช่องอานม้า เข้าควบคุมพื้นที่ได้บางส่วนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าตรงนั้นเองเนี่ยคุมยากนะครับ เนิน หกเจ็ดเจ็ด แล้วก็ที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยท่านผู้ชมครับ ตรงนั้นเองทหารกัมพูชาก็พยายามที่จะสาดกระสุนใส่เราอย่างหนักหน่วงนะครับ นะฮะเข้ามา